คือบรรจุภัณฑ์ที่มีลักษณะเป็นแก้วภายในบรรจุยาที่มีลักษณะเป็นน้ำวิธีการเปิดใช้ทำได้โดยการหักปลายแอมยาซึ่งขั้นตอนนี้มักทำให้เกิดอุบัติเหตุแอมยาแตกบาดมือเกิดเป็นแผลลืดออกทางเราจึงได้คิดค้นนวัตกรรมที่หักแอมยาเพื่อป้องกันอุบัติเหตุดังกล่าวค่ะ นี่คือนวัตกรรมที่หากแอมยานะคะจะมีทั้งหมด3ส่วนด้วยกันส่วนที่1คือส่วนที่ไว้สำหรับวางแอมยานะคะแต่ละขนาดส่วนที่2นะคะคืออุปกรณ์ที่หกักแอมยานะคะซึ่งมีหลายขนาดด้วยกันมีทั้ง 20cc 10cc และ2 3 c ถซนะคะซึ่งเราสามารถนำมาปรับใช้ให้มันได้ขนาดเท่ากับแอมยาที่เราต้องการได้นะคะ และส่วนที่3นะคะส่วนที่3คือที่ทิ้ง M ฝาแอมยาที่เราหาักแล้วนะคะจะเป็นถุงข้างในนะคะทดลองหกักแอมยานะคะโดยทดลองในขนาด1 0 c ซีนะคะเลือกขนาดอุปกรณ์ที่หกักแอมยานะคะให้ตรงกับขนาด ของแอมยาที่เราต้องการนะคะคือ10ซีซีวางอุปกรณ์ที่หักแอมยาสวมลงนะคะให้ตรงล็อกนะคะเสร็จแล้วนะคะที่หักแอมยาฝาแอมยาที่แตกนะคะจะอยู่ในที่หักแอมยานะคะแล้วเราสามารถดันลงไปในที่เก็บได้นะคะ โดยไม่ต้องสัมผัสกับฝาแอมยาที่แตกนะคะส่วนแอมยาที่มียาอยู่นะคะก็ยังคงวางอยู่ในที่สำหรับวางแอมยาเราสามารถดรอยาได้จากตรงนี้ได้เลยค่ะสำหรับฝาแอมยาที่เต็มแล้วนะคะในที่เก็บฝาแอมยาของเราเราสามารถนำไปทิ้งได้นะคะโดยการดึงพลาสติกที่อยู่ข้างในขวดนำออกไปทิ้งค่ะ